มาดูทางด้านของราคาทองคำกันบ้างดีกว่าค่ะน้ำมันปรับขึ้นนั้นนะคะส่งผลทำให้ราคาทองคำนั้นเนี่ยมีการปรับตัวร่วงลงแต่ไม่แรงมากนักค่ะราคาสปอตที่เคลื่อนไหวล่าสุดนั้นนะคะวิ่งอยู่ที่ 1,599.45 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ค่ะส่วน silver อยู่ที่ 28.66 ดอลลาร์สหรัฐค่ะส่วนการลงทุนนะคะในทองคำในบ้านเราวันนี้นะคะราคาไม่เปลี่ยนแปลงค่ะเป็นราคาที่ปรับจากครั้งสุดท้ายเมื่อวานนี้นะคะราคาทองคำแท่งค่ะซื้อบาทละ 22,150 บาทขาย 22,250 บาทค่ะส่วนทองรูปพรรณขายออกที่ 22,650 บาทค่ะอย่างไรก็ตามนะคะนักลงทุนที่ดูในด้านของทิศทางราคาทองคำจะเห็นได้ว่าการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาออกมาในช่วงนี้นั้นตัวเลขออกมาค่อนข้างแข็งแกร่งนะคะประกอบกับไซปรัสเองที่มีความชัดเจนในการแก้ไขปัญหาด้วยค่ะนอกจากนี้ถ้ามาดูนะคะตัวเลขทางด้านของราคาน้ำมันที่มีการปรับตัวขึ้นมาทำให้แนวโน้มหรือว่าการคาดทิศทางของราคาทองคำนั้นเนี่ยนักลงทุนอาจจะรู้สึกสับสนนะคะปัจจัยไหนที่จะติดตามและตอนนี้ถ้ามาดูความผกผันของราคาทองคำนั้นต้องอิงกับตัวไหนบ้างนะคะวันนี้เรามาพูดคุยกับคุณณัฐฑี จุฑาวรากุลค่ะประธานเจ้าหน้าที่บริหารจาก Classic Gold Futures อยู่กับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณณัฐคะเห็นราคาทองคำย่อลงมาอีกแล้วนี่นะคะวันนี้แนวโน้มของการเคลื่อนไหวราคาทองคำน่าจะเป็นไปในทิศทางใดคะ
ค่ะสำหรับราคาทองคำในช่วงนี้นะคะก็ยังคาดว่าราคาทองคำก็ยังคงเคลื่อนไหวในกรอบนะคะอย่างวันนี้เราก็ให้แนวรับที่ระดับ 1,588 เหรียญแล้วก็ที่ระดับ 1,575 เหรียญ US ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะก็อยากจะให้ดูรับแรกที่ระดับ 1,588 เหรียญก่อนถ้าเป็นเงินบาทนะคะก็จะตกบริเวณประมาณ 22,150 บาทแล้วก็ 22,000 บาทนะคะส่วนแนวต้านของวันนะคะก็ให้ดูว่าราคาทองคำจะสามารถเบรกด้านบนขึ้นไปได้ไหมนะคะที่ระดับ 1,605 เหรียญ 1,613 เหรียญแล้วก็ 1,616 เหรียญ US ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะถ้าเป็นเงินบาทก็จะตกบริเวณประมาณ 22,400 บาทแล้วก็ 22,500 บาทนะคะต้องบอกว่าราคาทองคำก็ สัปดาห์นี้ก็ยังคงเคลื่อนไหวในกรอบแต่เพียงแต่ว่ามีการปรับตัวลดลงมาบ้างนะคะหลังจากที่ได้รับข่าวดีทางด้านไซปรัสไปนะเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วต้องบอกว่าข่าวทางด้านไซปรัสแล้วก็ความกังวลตรงนั้นก็ทำให้ราคาทองคำถูกมองในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยนะแล้วก็มีแรงเข้าซื้อแล้วก็ทำให้ราคาทองคำสามารถดีดขึ้นไปสูงสุดในรอบ1เดือนที่ระดับ 1,616 เหรียญ US ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะแล้วก็สำหรับสัปดาห์นี้หลังจากที่ได้รับข่าวดีของทางไซปรัสไปก็ทำให้ราคาทองคำย่อตัวนะคะแต่ว่าก็ยังคงเคลื่อนไหวในกรอบตรงนี้อยู่นะคะแล้วก็แนะนำนักลงทุนก็ในช่วงนี้ก็ซื้อขายในกรอบก่อนนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วประเด็นข่าวต่างๆนะคะก็ถือว่าในช่วงนี้ก็อาจจะติดตามข่าวไซปรัสเป็นช่วงๆไปนะคะแล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาที่จะมีประกาศออกมานะคะส่วนทางด้านค่าเงินบาทที่เข้ามาส่งผลกระทบต่อราคาทองคำในช่วงนี้ก็จะเห็นได้ว่ามีการ rebound ขึ้นมาอ่อนค่ามาบ้างนะคะก็ถือว่าไม่ได้กดดันราคาทองคำในประเทศนะคะเพราะฉะนั้นกรอบในรอบสัปดาห์นะก็ยังแนะนำอยู่ที่ระดับ 1,575 เหรียญจนถึง 1,630 เหรียญ US ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะประมาณ 22,000 บาทจนถึง 22,600 บาทค่ะ
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณณัฐฑีมากนะคะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะก็ถือว่านะคะเป็นประเด็นที่ต้องติดตามกันด้วยค่ะส่วนวันนี้การประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่น่าจะมีผลต่อการเคลื่อนไหวของราคาทองคำในช่วงบ่ายนี้นะคะก็จะมีตัวเลขดัชนีชี้วัดทางเศรษฐกิจนะคะในสวิตเซอร์แลนด์ประมาณ 16 นาฬิกาและ 18 นาฬิกามียอดค้าปลีกในอิตาลีด้วยค่ะ